คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องนี้นะคะเมื่อวานนี้วันที่ 1 พฤศจิกายนเป็นวันแรกดีเดย์หลายเรื่องหนึ่งในนั้นคือเราเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินมาทั้งหมด 63 ประเทศเข้ามาในไทยแบบไม่กักตัวทีนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของที่สนามบินกันหน่อยค่ะ เมื่อวานนี้ที่สนามบินสุวรรณภูมิบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักเลยนะคะภาพแบบนี้ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะคะก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในไทยแบบไม่ต้องกักตัวตามด้วยมาตรการที่เข้มงวดคร่าวๆเนี่ยตัวเลขของนักเดินทางที่เดินทางเข้ามาในไทยเมื่อวานนี้นะคะอยู่ที่ประมาณ 2,300 คนทางฝากฝั่งของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันค่ะว่ายังไม่พบปัญหาอุปสรรคการคัดกรองผู้โดยสารทุกคนต้องอุณหภูมิต่ำกว่า 37.3 องศาซึ่งในวันนี้ค่ะแพทย์ที่กำกับดูแลคัดกรองผลสวอปจะทราบผลเบื้องต้นคาดว่าไม่มีผู้โดยสารมีเชื้อเข้ามาส่วนการประเมินในวันถัดไปทางด้านสาธารณสุขยืนยันด้วยนะคะว่ากระบวนการตรวจสอบเอกสารไม่มีปัญหาเช่นเดียวกับตม.และศุลกากรติดขัดที่ระบบ Thailand Plus ไม่เชื่อมต่อเล็กน้อยซึ่งโดยรวมเป็นไปตามสมมติฐานที่วางไว้มีแต่ปัญหาเล็กๆที่สามารถแก้ไขหน้างานได้นะคะทีนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีคมนาคมกันหน่อยค่ะ
ดู ลักษณะของการ ดำเนินชีวิตของ นักท่องเที่ยวนะครับที่มาจากประเทศต่างๆเนี่ยขณะนี้เนี่ยเราดูนะครับเขาเนี่ยใช้ชีวิตปกติแล้ว นะครับเพราะว่าเขารับวัคซีนเนี่ยเวลาเขาไปดูกีฬาดูอะไรกันก็ไป 100% นะครับไม่ได้สวมแมสอะไรถามว่ามีการติดเชื้อไหมก็มีบ้างนะครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายถึงกับว่ารักษาไม่ได้นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้ประเทศไทยเนี่ยตัดสินใจทำเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่จะทำให้อะไรนะฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ
ด้านนายยุทธศักดิ์สุภศรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.คาดนะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเพราะเป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวเบื้องต้นได้สั่งการให้ททท.สำนักงานต่างประเทศเร่งรัดทำการตลาดเรื่องเปิดประเทศของไทยโดยเฉพาะกับ OTA สายการบินบริษัทนำเที่ยวให้นำกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาซึ่งตั้งเป้าไว้นะคะว่าจำนวนนักท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า1ล้านคนในช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีนี้ถึงเดือนมีนาคมถึงปีหน้าของมีนาคมของปีหน้าค่ะขออภัย ขณะที่ฝากฝั่งของพล เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวระหว่างเดินทางเข้าร่วมในพิธีการเปิดประชุมระดับผู้นำในการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสมัยที่ 26 ที่เมืองกลาสโกว์สหราชอาณาจักรท่านก็ได้มีการฝากคลิปวิดีโอมาด้วยนะคะใจความเนี่ยท่านกล่าวว่าการเปิดประเทศให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเป็นวันแรกท่านก็ระบุนะคะบอกว่ายินดีกับการท่องเที่ยวเมื่อเช้าได้รับการรายงานอย่างต่อเนื่องขอให้ทุกคนทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดี
เรียนกันเที่ยงเช้านะรายงานอย่างต่อเนื่องนะขอให้ทุกคน ทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะทุกคน